วัตถุประสงค์ของการทดสอบ Plate Bearing เพื่อหาค่าความสามารถในการรับน้ำหนักของดิน ประเมินการทรุดตัวของดินในพื้นที่นั้น ว่าสามารถรับน้ำหนักของโครงสร้าง เช่น ฐานราก เสา หรือถนนได้มากน้อยแค่ไหน อีกทั้งยังสามารถตรวจสอบคุณภาพของการถมดินหรือบดอัดดิน สามารถตรวจสอบว่าดินที่ถมหรือบดอัดนั้นมีความแน่นเพียงพอหรือไม่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ Plate Bearing Test 1. กากบาทขันน็อตล้อและท่อเหล็กเสริมแรงสำหรับเพิ่มแรงบิด 2. คานเหล็กรูปตัวไอขนาด 2-3 เมตร 3. แท่นยึดแม่เหล็กสำหรับจับเกจวัดการทรุดตัว 4. เกจวัดการทรุดตัวจำนวน 4 ตัว 5. คานยึดไดออเกจและขาคาน 6. บูชรองใต้คานระหว่างไฮดรอลิกและคาน 7. เพจรองแม่แรงไฮดรอลิก 8. เพจขนาด 300 มิลลิเมตร หนา 25 มิลลิเมตร 9. เสาสว่านจำนวน 4 ต้น 10. แม่แรงไฮดรอลิก ขั้นตอนในการทดสอบ ใช้สว่านเจาะลงดินจำนวน 4 ต้นในพื้นที่ที่ต้องการ นำแผ่นเพจขนาดวงกลม 300 มิลลิเมตร และแผ่นเพจสี่เหลี่ยมเพื่อใช้ในการวางรองแท่นไฮดรอลิก จากนั้นนำคานรีแอคชั่นจำนวน 4 เส้นใส่ระหว่างเสาทั้ง 4 มุม โดยติดตั้งเป็นรูปสี่เหลี่ยม นำไฮดรอลิกมาติดตั้งกึ่งกลางของแผ่นเพจวงกลม และนำแผ่นเพจสี่เหลี่ยมวางด้านบนไฮดรอลิกเพื่อช่วยในการถ่ายแรง นำคานทั้งสองเส้นมาวางไว้ข้างแผ่นเพจ พร้อมทั้งประกอบขาจับไดออเกจเข้ากับเกจวัดการยุบตัวทั้งหมด 4 ชุด นำไดออเกจทั้ง 4 ตัวมาติดตั้งโดยจิ้มกับแผ่นเพจทั้งหมด 4 จุด เซตค่าไดออเกจให้อยู่ตำแหน่งเลข 0 ทั้งหมด 4 ตัว นำคานรูปตัวไอจำนวน 1 เส้นมาติดตั้งไว้เป็นหัวบูชไฮดรอลิก เลือกขนาดบูชที่พอดีมาติดตั้งไว้บนหัวไฮดรอลิก นำน้ำหนักมาวางไว้ที่กึ่งกลางคาน และเพิ่มน้ำหนักทดสอบครั้งละ 10% ของน้ำหนักทดสอบ น้ำหนักแต่ละขั้นจะรักษาไว้เป็นเวลา 15 นาที และจดค่าบันทึกการทรุดตัวของทุกๆ 15 นาที เมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึงน้ำหนักสูงสุด 100% ของน้ำหนักทดสอบ จะรักษาที่ระดับนั้นเป็นเวลา 15 นาที และหลังจากนั้นจะลดน้ำหนักลงเป็นขั้นๆ 4 ช่วง โดยเริ่มจาก 75% 50% 25% และ 0%